แตกแล้วครับผมโอ้โห
โอ้ไปหมดแล้วเนี่ย
หนุ่ยไอ้ที่มันติดเสื้อเหรอ
เนี่ยนะพี่
เฮ้ยแป้งตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไม่เอาไม่เอา
วิ่งแล้ว
One, two, three, come on!
โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับฮาวานะ Channel วันนี้ผมจะพาไปตกปลากลางคืนครับไปหาล่อปลานะครับ วันนี้ผมก็จะไปกับ น้าปีครับ น้าปีกับทีมงาน
สวัสดีครับผม
ลิ้วเมดาครับวันนี้น้าแป้งครับ น้าสุครับนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หากินกลางคืนครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ นี่ผมจะใช้เป็นสปิวครับใส่ตะขออันเดียวครับ แล้วก็มี ข้องครับไฟฉาย เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับ ครับสำหรับตอนนี้เราก็ถึงที่หมายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหา เหยื่อกันก่อนนะครับเราจะช้อนกุ้งครับเอากุ้งเป็นเหยื่อนะครับ วันนี้น่าจะส่วนมากน่าจะเป็นปลาบู่นะครับ หาปลาบู่ปลาช่อน เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อก่อนกันครับ
มันเยอะเยอะเลย
ตอนนี้เราก็หา เหยื่อกันก่อนนะครับกุ้งครับ ให้น้าแป้งซ้อนกุ้งก่อน โอ้โหพอแล้วเนี่ย เยอะเลยเยอะเลย โอ้ตัวใหญ่ขนาดเว้ย โอ้ โห ครับตอนนี้เราก็ได้เหยื่อแล้วครับเดี๋ยว
คิงมันเหน็บแล้วคิงยิ่งคิงใต้
มันเน็บหาตายกันหน่อย ครับตอนนี้เราก็ได้เหยื่อแล้วครับเดี๋ยว เราไปลุยกันเลยครับวันนี้เดี๋ยวจะได้ตัวหรือไม่ก็คอยดูนะครับ
ไฟไม่เห็น
ใช้ตัวเล็กๆ
ตัวใหญ่มาก
ตัวโคตรใหญ่
โคตรนักอ่ะ
นี่นี่ครับ
นี่ครับผมเป็นสับประหลาดครับผม
เกี่ยวอย่างนี้ครับ เห็นกันก็
ก็มันที่ว่ามีอยู่เยอะขนาดนั้น
เห็นก็
อืม
อะไร
เกี่ยวอย่างนี้นะครับ
อะไร
เกี่ยวอย่างนี้เลย เกี่ยวอย่างนี้นะครับนี่ คอยติดตามชมนะครับท่านผู้ชม วันนี้จะได้ตัวหรือไม่นะครับ ไปลุยกันเลยครับ
ติดแล้ว ติดแล้ว
พอป่ะ
อืม
แตกแล้วครับผม
นี่ครับผม นี่ครับผม
ปิดไฟฉายปิดไฟฉาย เออ
โอ้น้ำปีแตกแล้วครับน้ำปีแตกแล้ว ปลาบูครับ ใส่เล็กๆนี่
นี่แค่เรียกน้ำย่อยครับผม
มาทางนี้ก่อน
ก็ผ่าน
นี่ <laughs> แตกแล้วครับแตกแล้วแตกแล้ว นี่ ใส่นี่เลยครับใส่ข้องไว้
นี่ครับตัวใหญ่ๆครับ
ใส่ข้องไว้ครับ นี่นะ
ไฟฉายก็
เห็นตัวแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่จะหย่อนลงไปนะ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้มีสองตัว นี่นี่ เขากุ้งมันว่ายอ่ะ
มันต้องบีบหัวก่อนนะ บีบหัวกุ้งก่อนนะ
เห็นนะเห็นนะ เห็นนะ
โอ้โห
มีหัวกุ้ง
นี่นะครับนี่นะครับ ดูครับเดี๋ยวลงไปแล้ว เบาเบา อ๋อมันไม่กิน <laughs> มันหนีครับตอนนี้ก็มาถึงครึ่งบ่อแล้วครับยังไม่ได้สักตัวนะครับแล้ว หากันต่อไปนะครับ แล้วปีก็แตกไปหนึ่งตัวแล้วครับตอนนี้ ลุยกันต่อครับไป
ปล่อยมันลากไปก่อนครับ
กินไหมกินไหม
กินอยู่กินอยู่กิน ปล่อยมันโดนของ
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
อ๋อ
เปิดติด
บอกแล้วปล่อยมันโดนของก่อน
มันต้องไฟเหลืองครับสำหรับตอนนี้ก็เดินไป บ่อข้างบ่อฝั่งนู้นก็เดินไปทั่วนะครับไม่ได้สักตัวนะครับ แล้วปีแตกไปตัวหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็มาเปลี่ยนวิธีเกี่ยวไปครับเมื่อกี้เกี่ยวกุ้งลงไปกุ้งมันดิ้นนะครับมันไม่ถึงตัวปลา นี่เกี่ยวใหม่ครับ เกี่ยว เราจะ บิดหัวมันออกนะครับ ให้มันหย่อนลงไป ครับลุยกันต่อครับ เดี๋ยวมันเดินฝั่งนี้กันต่อครับไป นี่ แตกแล้วครับ
ปิดไฟปิดไฟ
แตกแล้วครับนี่
พี่อย่าเดินจังนะ
เห็นกับ ไม่ต้องส่องวิ่งไปไหนนี่ นี่ครับโอ้โห
กล้องมันชัดป่ะ
ปลาบู
มันเห็นปะ
นี่ครับผม
แตกแล้วครับผม
โอ้ยปลาทูตัวใหญ่
ไปชุบปิดหน้าปิดไฟอ่ะ เออ
แตกแล้วครับนี่ครับผม
ไป
นี่ โอ้โห โอ้ยยิงหน่อย จริงอ่ะ <laughs> เออกินละ ไม่น่ากินเลย วันนี้นี่กินยากอ่ะ วันนี้มันไม่ค่อยกินครับ
ซุปเอามีดมาซุป
เฮ้ยแป้ง
แตกแล้วครับผมโอ้โห หนึ่งแต้มแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วครับ
นี่
ให้ปิดไฟ
แต้มแล้วครับ
ปลาบูครับปลาบูใช้สวยๆครับ เอาหมดครับเราจะไปเอาไปทำกับข้าวนะครับ ถ้ามันกินก็เอาหมด เฮ้ยกินเลย
เนี่ยน่าได้เนี่ย สบายสบายเนี่ยวิ่ง4-5เนี่ย
ห้าสี่อะ
ครับ
เฮ้ยมันไม่กินว่ะ ไม่กินก็ไปซะ นี่เหรอ
เมื่อกี้น่ะ
กินก็
เอาแล้วครับ
กินกันกินกัน
ถึกแล้วครับ
กินกันแป้งกินกัน โอ้ เฮ้ย
ยังนะหมักกินนะ
ดู นี่วันกันละ กุ้งมันใหญ่เกินย่า
คือเอาแต่หางมันเดี๋ยวนะ
เฮ้ยดูละดูละดูละ
ดูให้
ของแป้ง
มับ
อ้าวรุด
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่ยังอยู่ยังอยู่อยู่ ปีหนีแน่
ครับ ปลาตัวเดียวแย่งกัน3 คันครับผม
นี่แตกแล้วครับนี่ นี่ ได้แล้วได้แล้วนี่ครับ
ปิดไฟวะยังเปิดอยู่อะ ไม่
นี่ครับ นี่สองแต้มแล้วครับ เข้าสู่ห้อง
เข้าในนี้เลย
แป้งโชว์ประเด็นตัวหนึ่งเหรอ ข้างนอกข้างนอก
เดี๋ยว
ต้อง
ดูมันได้กี่ตัววะ
ให้ฉันได้กี่ตัวผมได้สองตัวแล้ว
ได้สอง
ผมก็ได้สอง
โอ้ย เราได้เยอะอยู่ เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
เก็บ รถเอา
ครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็ เดินมาจนรอบบ่อแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้พอประมาณแล้วเดี๋ยวให้ดูผลงานนะครับ
ต้อง
ก็
มี
ก็จะ
นี่ครับนี่ครับ นี่ใส่ไป นี่ ได้หนึ่งสอง ห้าแต้มครับนี่ครับ นี่ครับ ห้าแต้มนะครับ ครับ ได้พอประมาณแล้วครับ ครับเดี๋ยวเราก็เดินกลับกันแล้วครับ เดินกลับเดินไปดูข้างหน้าอีกครับ ไป
แต่มี
เล่นอะไรกัน
โอ้ไปหมดแล้วเนี่ย
หน่วยไอ้ที่มันติดเสื้อเหรอ เล่นเหมือนเด็กเลย
ขอให้กูไปเดียวไม่กินได้เหรอเนี่ย เขาเกลียดขนาดนั้น พอกับ เราจะขี่ตัวค้ำเราก็ โควิดเข้าแล้วแถวนี้แล้วพอ
เฮ้ยแป้งตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นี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 ่หน่อยหน่อยหน่อย นี่โดนอีกแล้วครับเดินกลับมา โดนแล้วครับ โดนแล้วอ้าวมันลืมไปเลยอะ แป้งเนี่ย
ปลานิลครับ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 ผม
เข้าหนึ่งแต้มแล้วครับ ได้แต้มแล้วครับ นี่อีกตัวไม่นี่อีกตัว เนี่ยติดไฟเนี่ย ละเห็นละ เฮ้ย มันมากินอ่ะ <laughs> ตอนนี้มันไม่กินครับ เฮ้ย ตัวนี้มันไม่กินอ่ะ มันอิ่มแล้วมั้งเอ้า ไม่กินครับตัวนี้ กินแล้วตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินแล้วแล้ว นี่โดนอีกแล้วครับ
เปียเปียเปีย
โดนอีกแล้วครับ นี่ นี่ครับ ปลาบู ไปต่อ
ฮะกำกล้อง
นี่ครับ ตอนนี้เรา จะแกล้งน้าแป้งนะครับ น้าแป้งโกเขียดมากครับยังไม่รู้ตัวนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ไปกลับแล้ว พอละ กลับแล้วนะ
ได้กี่ตัวแป้ง
เราได้สองตัวรู้สามตัวรู้
สามตัวทั้งเกาะน่ะ อะไรกับแขนอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
วิ่งแล้ว
โอ้ยจะทำแบบนี้
อ่ะยังบ่จะมีอย่าง ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
เอาอย่างมาฟู่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เย็นเลยตัวใหญ่เงา
เลย
ป้าชวน
ระวังเลยคืนนี้นะแม่
ครับสำหรับตอนนี้เราก็หาปลากันรอบบ่อครับก็ได้พอประมาณครับ เดี๋ยวเรากลับไปดู ตัวปลากันที่บ้านนะครับ ตอนนี้มันมืดนะครับ ไปครับ ครับสำหรับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ได้พอสมควรนะครับ เอาลงมาถ่าย
ไหนใกล้เลย
นี่ <laughs> นี่ครับ
มาให้ขนาดโอเคขึ้นมาจ้ะ
ได้พอประมาณ ปลาบูปลานิลนะครับ นี่ได้กี่แต้มเนี่ย2ได้8 9 10พอดีครับ
เออเดี๋ยวก่อนไอ้ซุปกำลัง
10 ตัวนะครับ ครับสำหรับทริปนี้ก็ได้ปลาพอประมาณแล้วนะครับก็พอทำกับข้าวแล้วครับ สำหรับทริปนี้ก็ถ้าท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องเล็กช่องนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับผมกับทีมงาน นับแป้งครับ นับแป้งนับปีนับสุขนะครับ สำหรับ คืนนี้ พวกผมก็ต้องขอตัวลาจากเพียงเท่านี้แล้วไว้พบกันใหม่ทริปหน้าสำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ
That's how it is. That's how it goes. Far from the others, close to each other. In the daylight, when the sun is shining. On the late night, when the moon is blinding. In the plain sight, like stars in hiding. You and I on, put two and two together forever will never change. Two and two together will never change. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. That's when we uncover, cover, cover. That's when we.